มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ศาลรัฐธรรมนูญ ปลดอิ๊งค์ แพทองธารพ้นตำแหน่งนายก ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ศาลชี้ว่าการเจรจาดังกล่าวเข้าข่ายไม่พิทักษ์รักษาผลประโยชน์ประเทศชาติ และถือเอาผลประโยชน์ของผู้นำต่างประเทศเหนือกว่าประเทศตนเอง ถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง คำวินิจฉัยมีผลให้แพทองธาร สิ้นสุดจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และส่งผลให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งทันที ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ